สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเปิ้นเตยเสด็จสบู่สกุลครับฮอดแล้วครับฮอดแล้ว เอาทางวะทางวะตื่นตื่นฮอดแล้วสปักถึงแล้วถึงแล้ว อืมตื่นแล้วพี่น้องเพื่อนร่วมทางที่ดีครับ นี่แหละเขาจะไม่กวนคนขับเลยเขาจะไม่กวนโชเฟอร์
ใช่ค่ะ
ครับจะหลับปุ้ยสบายทางว่าว่า
เดี๋ยวคนขับไม่มีสมาธิค่ะ
ว่าไงก่อน คือฮอดไม่แถวดิ <laughs>
<laughs>
เปล่า
เอ้ย
อืม ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วป่ะลงรถกัน ถึงแล้วถึงแล้วทางเงาะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วตื่นไหมเนี่ย มันยังสวยยังเบอร์เบอร์อยู่ <laughs> รับเสียบครับ รับเสียบครับ เอ้า จามน้อยไปไหนอ่ะ จามน้อยสวัสดีครับจุงกระจุงกระสวัสดีครับโอ้คือขยันเด้อวะ ฝาก
ห้าร้อย
ฝากแค่ขั้นนะ
ห้าร้อย
ห้าสิบสา
โอ้ยมันบ่คุ้มค่าเมื่อย
<laughs> โอ้ยแพงหัวห้าร้อย
น้ำกับน้ำเข้าเจ้าไหม
ห้าร้อยสิบเชือป่ะนี่ได้ป่ะ
เออว้า
โอ้ยเท่าละห้าสิบ
เที่ยวเดียว
สิบเชือเป็นห้าร้อยตัว
กันเองกันเอง
กันเลี้ยงเล่นป่ะ
เป็นจังไหนไปงาน
โอ้ยโคตรสุดยอด
ม่วนบ่ฮะ
หมูอันเรื่องมวนมวนอยู่แต่ว่ามันเมื่อยดิอาจารย์
เมื่อยตัว
เล่นเล่นกะมื้อนี้แดดมันคักไหม
เฮ็ดงานไหม อยากอยากสบายวะ
แต่สบายนอนอยู่ซื่อนาน
นอนอยู่โรงพยาบาล
<laughs> โอ้นอนอยู่โรงพยาบาล
สบายคักนี่หมอ
ว้า
มันก็เมื่อยธรรมดาล่ะ
คนดูแลพร้อมเนาะ อื
เฮ็ดงานเนาะ
ม ครับครับครับ
รถแห่บ่ทันมาฮอดบ่
ยังครับยังโอ้ยรถแย่
โอ้ไกล
บ้าเบียร์ซอใจเย็นตัว
ไกลบ่ล่ะ
ร้อยสามสิบโลครับ
โอ้ยบ่ไกลดอกบ่ไกลบ่ไกล
รถหน่อยมันก็ขนาดรถหน่อยยังสองชั่วโมงเลยอาจารย์
แค่ปากซอยแค่ปากซอย ยาวเอายาวเอา
อืม
ผู้มีแห้ง
เว้ยชูอาจารย์ชูผมก็เลยซี่เลยดอกซ้ำนี่
อ่ะ สู้สู้สู้เล็กหน่อยพาเล็กหน่อยม่วน
เล็กๆน้อยๆ กลับหอดบ้านมาถ่ายคลิปต่ออีก <laughs> พี่น้องด้วยคักว่าผมอ่ะ
ขาดขาดขาดก็เศร้าเมื่อยเด้
เฮ้ ย
พูดน่ะมันก็เหย้าเมื่อยเลยเล็กหน่อย พาเด็กหน่อยหาอยู่หากินตัว
อืม ครับ มาเอาสิพาเขาไปพักก่อน
อ่าพากันพักผ่อนบัดนี้
เฮ้ยอย่าหาผมทำแค่นี้จิ๊บจิ๊บมาถึงบ้านทำงานต่อ
อ่า อ่ายาวต่อ
อ่าโอเคครับพี่น้องไปไปเบิ้ง
ครับได้ยังกินแล้วมื้อนี้ฮะ
ยังบ่ทันได้รู้เลยครับเดี๋ยวกลับไปบ้านกันไปเบิ้งกัน
มันมีแนวกิน
อืม
ใครจะดอกมีคนเฮ็ดให้กิน
ทางวะ มาฮอดโดมฮอดบ้านแล้วอย่าลืมหน้าที่ของนี่ ไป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  ต้องทำหน้าที่เด้อ ลืมบ่ได้ลืมบ่ได้ตายบ่ได้ <laughs> ฟังนอนพี่น้องฟังนอนนอนเนื้อตื่น <laughs> รับเสียบคักกันนะ สวัสดีครับ ไม่ล่าแอเลยหาชั่วโมงเต็ม อืม
มื้อนี้ก็บ่ได้หดนะครับแต่สิไปเบิ่งซื่อ
เด้อไปตรวจสอบเขาเลยแต่ว่าคันมันแห้งก็หดแหน่จักหน่อยแหน่ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนมันเป็นไดมันยังชุ่มยังเปียกอยู่บ่จังซี่นะ สายแกล้งกันสายแกล้งสายแกล้ง คนกำลังนั่งอยู่ข้างรถไอ้หกล้อบีบแตรแป๊กใส่มัน
หัวใจวายตาย เมื่อเขาอาจจะบ่แห้งเพราะมันซุ่มอยู่
อืม ถ้ามันซุ่มอยู่มันก็อาจจะบ่แห้งแล้วลูก แต่ว่าคันมันบ่ซุ่มแสดงว่ามันอาจจะแห้ง แม่นบ่นี่ <laughs> หมายความพ่อหมายความถูกบ่
อิหยังก่อน
คันมันซุ่มอยู่มันอาจจะบ่แห้งแต่คันมันแห้งอยู่มันอาจจะบ่ซุ่ม <laughs> ชอบชอบชอบ ชอบพี่น้องชอบชอบ แห้งบ่ ต้นก็ยังชื่นๆสดชื่นอยู่ อ๋อบ่เป็นหยังยังซุ่มอยู่ดอกแต่ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเช้ายังมาหดอีกก็ได้
แม่น เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้น ครับ นี่อยู่ในพี่น้อง
อืม
ยังยังยังบ่แห้งเลยครับ ยังซุ่มๆอยู่เลย
โอ้สิหดหลายบ่ได้ทุเรียนบ่ค่อยมักน้ำปานใด
แม่นครับเดี๋ยวเกิดเชื้อรา
สองมื้อเทื่อแม่นมันสิฮากเน่า
เนี่ยโอ้ปวดคอ
<laughs> นอนบ่ถึกท่าติล่ะ
อืม
<laughs> เอียงซ้ายเอียงขวาก็โซเฟอร์ขับบ่ดีติ
อ๋อ สู้ครับบ่ดี
โอ้ยสะเบิดสะวาดโพดติ
แม่น เจ็ดใช่เจ็ดคออยู่พี่น้อง
<laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วว่าเอาคือฮอดไวเด้อพ่อพะนะ <laughs> บ่เร็วจั่งใดของนอนหลับ
ฮอดเร็วๆจักแหล้ว
เกือบสามชั่วโมงพุ่นเดะนี่ มันบ่แม่นคราวเดียวเดะ
มานั่งวุบไปคราวเดียว
เอ้ยเพิ่นล่ะว่าเพิ่นงีบคราวเดียวเดะ
จักแหล้วว่าสิงีบคราวเดียวมันก็
พวกเราล่ะแซงซ้ายแซงขวาอยู่นานฮอดหลาย อืมเป็นไดมื้อนี้
ครับ
โอ้แต่ว่าแดดดีคักเนาะ
แดดแดดครับ
แดดคักแดดแน่โอ้ยไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งก็
เมื่อย ทั้งเมื่อยแดด
ย้านโทรศัพท์พังอยู่ มันอยู่กลางแดดคักโพด
ทั้งเมื่อยแดด
อืมมันวินแดดตายแดด
อืม
แต่ก็ม่วนเนาะ
แม่นครับ
ม่วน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 
อืมอยากนอน
ในการนั่งอยากนอนเอ้าก็สิ
ไข้ขึ้นก็พอกัน
<laughs> อ้าขึ้นได้ขึ้นดีแท้ใคร
มันลงอยู่
ไปพักผ่อนต่อ
ครับผม ครบไป
ยังไปเรื่อยๆ อืม
ดีมากครับ
ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวขวัญ น้องขวัญของเราครับ
ไปซ่อมต้นทุเรียนเหรอครับ
แมน
เปิดชักปูนยัง
ขวัญชยางกูล
กินเขาไป เออถึงไหมไอ้พงว่าไปนี่
บ่เดี๋ยวนี้หมดใจบ่
บ่าวเบียร์โทรมาพอดีมันเดี๋ยวรับสายไปกัน
เอาเบียร์ไปเรียนที่คลิปหนึ่ง ฝากไว้บ้าเบียร์ด้วยครับ
อืม เด้ซ้อมยังแน่มัน
มื้อนี้ไปเฮ็ดขนมจีนอยู่ห้องพี่ฟุกครับเอ้ยห้องกันห้องพี่เปา
อ๋อ
ครับ
อ๋อกินขนมจีนกัน
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหลบ่าวเบียร์ฮอดไสแล้ววางได้ อะไรก็บอกพี่บอกน้องเนี่ย
เอาไอ้ไอ้อะไรสดบ่
บ่ไอ้ถ่ายคลิปอยู่ในอยู่ในอยู่ในคลิปอยู่ในคลิปอยู่ในคลิป
อ๋อ
รถรถแห่ฮอดไสแล้วรถแห่ฮอดไสแล้วไอ้ฮอดแล้วเด้
ฮอดไอ้ ผมฮอดไอ้ทางลัดที่อ้ายพามาเห็นไหมครับไอ้
ทางลัดทางลัดหม่องไหนเอาตัวมาสอดออกกันเชียงยืนพี่ติ
ที่ว่า
เลยเชียงยืนไปพุ่นติ
แม่นแม่นครับแม่นแม่นครับ
โอ้ตัวตัวตัวจะมาทางบ้านพลงามแม่นบ่
มองไอ้ แม่นแม่นครับ
อ๋อมาก็ได้ก็ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็ค่อยมา
มองไอ้ถนนพังๆนี่ล่ะอ้าย
เขามาไปเลี้ยวเขามาไปเลี้ยวกูท่องไป
เลี้ยวเลี้ยวแล้วครับไอ้ฮอดหม้องถนนพังแล้วครับผม
อ๋อเลี้ยว โอ้มาฮอดเขามาทางในแล้วแม่นบ่สิเขามาบ้านพลงามแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นครับ แม่นแม่นครับก็เลยคิดฮอดอ้ายนะครับครับ
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ๋อใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะเอาเอาค่อยมาค่อยมา
ครับครับครับ
เออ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 เอาเอาแต่หลักๆโทรมานี่คิดฮอดบ่นี่
คิดฮอดคิดฮอดครับ
โอ้ยมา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 ถ่ายคลิปถ่ายอยู่นี่ เอาถ่ายบ่าวเบียร์เข้ากันดอกสันบ่กลับง่ายดอก
ไอ้
อืมอืมอืม เอาพี่น้อง
โอเคครับครับ
โอเคครับเอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยค่อยไปค่อยไปค่อยมา
ครับผมครับผม
บ่ต้องขับเร็วเด้อแต่ว่าอย่าให้ไผแซงได้ โอเคป่ะ
<laughs>
อืม
แซงฮอดจักรยานไฟฟ้าปะว่า
แซงหัดจักรยานไฟฟ้า อืมอืมอืม
เอ้ยจักรยานไฟฟ้าไปแซง
โอ้จักรยานไฟฟ้าแซงเออก็วางซั่นเนี่ย
ครับ
โอ้ยบ่าวเบียร์สอใจเย็นเนาะ อืมเอาโอเคโอเคเอาเดินทางปลอดภัยน้อง ครับครับเจอกันเจอกันครับผม
ครับผมอ้าย
อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับรายงานพี่น้องรายงานพี่รายงานน้องว่า กลับมาถึงโดมแล้วครับผมกับท้าวเงาะครับผมกับน้องสมปอง โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ